ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับน้องต่ายนะคะ วันที่ 17 นะคะ เดือน 7 2566 นะคะ วันนี้ต่ายก็จะพามาเบิ่งการปลูกหญ้านะคะ อันนี้เป็นการปลูกหญ้าไนล์นะคะ อยู่บนที่นาของต่ายเองนะคะ อันนี้เฮาปลูกไว้เพื่อว่าเฮาจะให้ตัดให้งัวให้ควายนะคะ เฮาหน้าไอ้ไว้ตอนลงนาเฮาก็จะได้บ่ได้หาหญ้านะคะ อันนี้ซื้อพันธุ์หญ้ามาจากทางนาเชือกนะคะ แล้วก็ซื้อมาในราคากิโลละ 5 บาทนะคะ ซึ่งเกษตรกรนะคะ หลายท่านที่ว่าลองปลูกแล้วนะคะ เพิ่นก็บอกว่าหญ้าไนล์เป็นหญ้าที่เกิดง่ายขึ้นง่ายนะคะ ทางฟาร์มก็เลยลองเอามาปลูกนะคะ อันนี้ก็พวกยายๆ นะคะ ซอยกันปลูกให้นะคะ อย่างแรกก่อน อย่างอื่นเฮาก็ไถซะก่อนนะคะ ปั้นซะก่อน เอารถไถใหญ่ปั้นนะคะ แล้วก็เฮาก็โรยๆๆๆหญ้าไปเลยทั่วงานนะคะ โรยๆไปแล้วก็จะให้รถไถน้อยนะคะ มาย่ำให้ ต่อไปก็จะให้เบิ่งนะคะ พวกยายๆปลูกหญ้านะคะ นี่ก็หว่านๆไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวมาพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้ต่ายนำแหน่เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย